ฮัลโหล สวัสดี กล้องดูสั่นๆทุกคนนะฮะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ หนึ่งวันเราใช้ เทคโนโลยีทำงานอะไรบ้างนะฮะ ก็คือ เราก็คือทำคลิปแล้วแหละแต่ไฟล์มันหายนะทุกคน ก็จะมี เจ้าตัว นี้ โน้ตบุ๊กกับ แท็บเล็ต เพราะฉะนั้น เราก็จะไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะฮะ เจอกันในคลิปเลย เราจะมาเริ่มกันที่ตัว โน้ตบุ๊กของเราก่อนเลย โน้ตบุ๊กของเรานะฮะ ที่ใช้ก็จะเป็นตัว รุ่น Dell นะฮะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหน แต่หน้าจอคือแบบว่าใหญ่มากที่เราซื้อมาก็จะเป็น หน้าจอ 15.6 นิ้ว ถามว่าเราซื้อมาได้ประมาณ 2 ปีแหละนะฮะ ก็คือ รุ่นนี้ก็จะมีความ ก็คือเร็วอยู่แหละนะฮะ แต่นี่คือ เวลาแบตหมดปั๊บมันก็จะขึ้นตรงเนี้ยให้เราดู เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องเสียบแบตที่เป็นหัวแบบนี้ นะฮะ พอเราเสียบแบตตรงนี้ ปุ๊บ ตรงเนี้ยมันจะหายไปมันก็จะเป็นขึ้นหน้า นี้ นะฮะ เราก็จะมาดูเป็น ปกคลิปวล็อกกันดีกว่า วันนี้เราจะมาทำปกคลิปนะฮะ แต่ซึ่งเน็ตก็คือค่อนข้างที่ช้านิดนึง แต่ตรงนี้มันขึ้นเร็วแต่คือ
ค่อนข้างที่จะช้าแหละ
เราต้องรอนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปกันดีกว่า
นี่ทุกคนเราไปได้ เฮดโฟนนะฮะ หรือหูฟังครอบ ดูแบบครอบนะฮะ ก็คือ เราไปกดจาก Lazada มา ก็คือตอนนั้นมันเป็น ราคาเซลล์นะฮะ แต่ไม่ใช่ของ Apple นะ มันเป็นของ แบรนด์อะไรนี่แหละ แต่ลืมไปละ คือ กดมานานมากแล้ว ส่วนสติกเกอร์ พวกนี้ก็คือเรา แปะเองนะฮะ ก็คือ ที่เราซื้อมาก็คือมัน ใช้แล้วมันดูแบบว่า ลุคมันดูโอเคอะ ที่มันจะมีสี เขียว ชมพู ดำประมาณเนี้ยถ้าจะไม่ผิดนะถ้าผิดก็คือขอโทษด้วยนะฮะ
ก็คือ ตัวเนี้ยมันเป็น แบตมันอึดนะ คือใช้ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง แต่เราไปโรงเรียนอะเราใช้ได้ทั้งวันเลยนะ ตัวเนี้ย ก็คือตอนนั้นอะ ราคามันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่คือเรากดมานานแล้วเหมือนกัน ที่เราเลือกเป็นสีขาวก็คือเป็นสีที่แบบว่า มินิมอลนะฮะ ก็คือเราใช้ปุ๊บเราเอามาเราก็จะมาลิงก์กับแท็บเล็ตนะฮะ ก็คือเราลิงก์เสร็จแล้วเราก็คือกดปุ่ม on ได้เลย ปุ่ม on อ๋ออยู่ข้างบน นี่ กดปุ๊บมันก็จะมีไฟสีฟ้านะฮะ ขึ้นแสดงว่าสถานะเปิดแล้ว โอเคน่าจะเปิดแล้วแหละ เราก็มาดู ในนี้ นี่ เปิดแล้วนะฮะ เชื่อมต่อแล้ว เพราะฉะนั้น เราก็จะไปดูการใส่ของเรากันดีกว่า
เนี่ยทุกคนการใส่ของเรามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือ นี่ก็คือการปรับลดเสียงก็คือกดได้ตรงนี้เลย อันนี้คือแบบว่าเร่งเสียงอันนี้ก็คือ ลดเสียงแต่เนี้ยเร่งเสียงคือ เป็นที่แบบว่าเอ้ย เหมาะแล้วก็ตอบโจทย์มากแต่เสียงก็คือค่อนข้างที่จะโอเคนะแล้วก็แบบ มันไม่ได้ดังมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ดังแบบเบาจนเกินไปมันเป็นดังแบบว่าพอดี เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครที่สนใจก็คือ ไปตามหาเอฟได้เลยใครเดี๋ยวเราอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้แต่เราจะแปะลิงก์ไว้ให้แหละ เดี๋ยวเจอกันดีกว่า ทำปกคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวต่อไปนะฮะเราจะ ไปสมัคร YouTube กันดีกว่าซึ่งเราจะทำใน แท็บเล็ตของเรานะฮะก็คือเครื่องนี้ เพราะฉะนั้นเราไปเจอกันเลยดีกว่า โอเคฮะทุกคนวันนี้ก็คือจบ คลิปกับการ ใช้อุปกรณ์ในการทำงาน นะฮะว่าเราทำอะไรไปบ้างส่วนใหญ่จะเป็น พวกตัดโครงตัดคลิปอัปโหลดคลิปนั่นแหละ แล้วก็เป็นการแนะนำ อุปกรณ์ที่เราใช้ด้วยนะฮะก็จะเป็น กล้องที่เราถ่ายอยู่ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะฮะธรรมดาแล้วก็ ตัวแท็บเล็ตนะฮะเราจะเอาไว้ใช้ในการตัดต่อคลิปนะฮะแล้วก็ ส่วน โน้ตบุ๊กเราก็ได้ใช้ในการ ตัดต่อหน้าปกคลิปนะฮะ วันนี้ก็คือเราส่วนใหญ่จะเน้นถ่าย คลิปให้ทุกท่านดูนะฮะว่า เราถ่ายอะไรไปบ้าง ส่วนใหญ่คือในคลิปนี้จะไม่เห็นในโทรศัพท์นะฮะ แต่เราจะ ขึ้นโทรศัพท์ไว้หน้า ปกคลิปนะฮะว่า เราทำอะไรกับโทรศัพท์เครื่องนี้บ้างส่วนใหญ่เราก็คือ เล่นเกมถ่ายฟีด TikTok นั่นแหละ แล้วก็ถ่ายงานด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือ อยากให้ทุกคนนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ ดิวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ วันนี้ก็คือขอปิดคลิปก่อนฮะ สวัสดีครับทุกคน